แจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะสำหรับใครที่รอคอยการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งในส่วนของครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดท่านต้องเร่งรีบดำเนินการทำสิ่งนี้อย่างเร่งด่วนนะคะ ซึ่งหมดเขตระยะเวลาในการเข้าร่วมโครงการแล้วก็การลงทะเบียนนะคะ หรือว่าการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เกษตรกรในกลุ่มนี้ใครบ้างจะต้องลงทะเบียนอัปเดตให้เป็นปัจจุบันเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เรารอคอยแล้วก็ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร การขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆจากทางภาครัฐ มาตรการที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มนี้ที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จะต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะแจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชม ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เหนืออีสานกลางใต้ใครบ้างได้รับสิทธิ์ และที่สำคัญมีการประกาศแจ้งเตือนให้รีบดำเนินการลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ใครบ้างได้รับสิทธิ์เงินหมื่นในครั้งนี้สูงสุดต่อครัวเรือนเลย